สวัสดีจ้าทุกๆคน Hi guys วันนี้ นี่ก็ได้มาเที่ยวนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่เอ่อ เขาเรียกเอ่อ Hood River ค่ะทุกคนจ๋าที่โอเรกอนนะคะทุกคนจ๋า นี่ก็จะเป็นโรงแรมที่พักนะคะทุกคน นี่จ้ะเป็นเอ่อ โรงแรมเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ Best Western ค่ะทุกคนจ๋า ชมบรรยากาศ สวยๆตอนยามเย็นค่ะทุกคนจ๋า หกโมงเย็นค่ะทุกคนจ๋าบรรยากาศดีมากจ้ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคนจ๋า เสียงน้ำคลื่นน้ำ ทางโน้นก็จะเป็นเป็ดไกลมากเลยค่ะทุกคนจ๋ามองไม่เห็นเนาะ เห็นแวบๆนิดนึงจ้ะทุกคนจ๋านั่นก็เป็นสะพานนะจ๊ะ เขาเรียกสะพานอะไรไม่รู้อะนะคะทุกคนจ๋าอันนี้อันนี้ก็นี่ไม่ได้ search ดูจ้ะทุกคนจ๋านี่เราไม่รู้ว่าเขาเรียกสะพานอะไรจ้ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนจ๋า วิวสวย วิวสวยงาม ข้างล่างจ้ะทุกคนจ๋าเนาะอันนี้นี่ลงไปไม่ได้นะคะทุกคนจ๋านี่ไม่ได้ลงไปเนาะ ก็มีต้นไม้กิ่งไม้เยอะค่ะทุกคนจ๋าอันนี้เอานี่จะพาเดินกลับไปอีกทางหนึ่งนะจ๊ะเมื่อกี้นี่ไปอีกทางหนึ่งเนาะ ตอนนี้นี่ก็จะเดินกลับจ้ะทุกคนจ๋า ตรงนั้นเดี๋ยวนี่จะซูมให้ดูตรงนั้นจะเป็นที่มีรูปนกนะคะทุกคนจ๋านกหรือห่านเนี่ยแหละ ตรงนั้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาเดินกลับไปทางนู้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไปจ้ะ บรรยากาศดีมากๆเลยจ้า สวยงาม ดูรถ แต่ว่าอากาศเย็นค่ะทุกคนจ๋านี่ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะเนี่ย อากาศเย็นจากที่นี่ เดี๋ยวนี้จะพาเดินไปสุดตรงทางตรงนู้นนะคะทุกคนจ๋า นี่มาพักโรงแรมที่นี่มาแค่คืนเดียวจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ สวยงามจ้ะทุกคน นี่มาแค่คืนเดียวจ้ะทุกคนจ๋าเนาะเมื่อกี้ เสียงแฟนตะโกนออกมา ปล่อยแฟนกับน้องหมาอยู่ในห้องจ้ะทุกคนจ๋านี่เลยมาเดินเล่นคนเดียว วิวสวยมากจ้ะทุกคนดูน้ำดูน้ำ อันนั้นจะเป็น หลักเสาอะไรของเขาไม่รู้จ้ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวซูมให้ดูเนาะนี่ นี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะตรงนั้นอะ เป็นเหมือนปล่องน้ำจ้ะทุกคนจ๋าเหมือนอะไรนะกระบอกน้ำเป็นปล้องๆของทุกคนจ๋าเนาะ ไปจ้ะ เดินไปต่อจ้ะทุกคนจ๋ามันจะไปทางนู้น บรรยากาศดีมากๆเลยจ้ะทุกคนจ๋าชอบ ได้มีโอกาสมาเที่ยวก็ดีใจจ้ะทุกคนจ๋าเนาะก็คืออีกไม่นานเดี๋ยวนี้ก็จะได้กลับทำงานแล้วจ้ะทุกคนจ๋า พักนานมากแล้วจ้ะทุกคนจ๋าไม่ได้ทำงานนาน เป็นห้าปีแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเชื่อไหมเนี่ยมาอยู่นี่ แต่ก่อนมาใหม่ๆทำงานจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวนี้ก็ก็คือตอนแรกก็ ดูแลแม่แฟนเนาะ พอดีแม่แฟนก็ได้จากไปแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเนาะแม่แฟนก็เสียไปแล้ว ก็เลย ช่วงนี้ว่างจ้ะทุกคนจ๋าก็เลย คิดว่าประมาณอีกเดือนสองเดือนนี้ก็จะได้กลับไป หางานทำอีกรอบจ้ะทุกคนจ๋า หลังจากที่ ไม่ทำงานมาห้าปีเต็มๆจ้ะทุกคนจ๋าเสียดายเวลาเหมือนกันค่ะทุกคนจ๋าเนาะ ก็คือเรา ก็คือแม่แฟน แกเสียไปแล้วเพราะว่าแกอายุเยอะจ้ะทุกคนจ๋าเนาะแกก็เจ็บป่วยตามธรรมดาของคนเราเนาะแกก็เลยเสียชีวิตไปแล้วค่ะทุกคนเมื่อสองปีที่แล้วจ้ะ ก็ตอนนี้นี่ก็ไม่ได้มีภาระอะไรแค่ดูแลน้องหมาอย่างเดียวจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ ก็คือได้เวลาต้องกลับไปทำงานแล้วจ้ะทุกคน นี่จ้ะทุกคนจ๋านั่นน่ะก็จะเป็น อ่า สระว่ายน้ำจ้ะทุกคนจ๋าแต่นี่ไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะปิดนะ หรือไม่ก็ต้องเข้าไปข้างใน building ข้างในจ้ะทุกคนจ๋านี่ไม่ได้เข้าไปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเดินไปตรงนี้ตรงสุดตรงนี้แล้วนี่ก็จะกลับไปที่ห้องนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอ้ เป็นหินสีขาว สวยงามมากเลยจ้ะ ไม่มีใครมาเดินเขาเขาขึ้นไปหมดแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเมื่อกี้เห็นมีคนหลายคนอยู่เขาเดินเขาเดินมาเล่นแถวนี้ เขาไปกันหมดละ เหลือนี่คนเดียว สวยงาม ตามท้องเรื่องจ้ะทุกคนจ๋า งามอยากอยู่แบบนี้ตลอดไปเลยอะ <laughs> ถ้ามีบ้านอยู่แถวนี้ก็ดีเนาะแต่เราไม่ได้รวยเหมือนเขา โอ้ยตรงนั้นห่านจ้ะทุกคนจ๋านู่น เดี๋ยวจะซูมให้ดูสามตัว สองตัวหรือสามตัวนู่นจ้ะทุกคนจ๋าเห็นไหมเอ่ย นู่นไกลๆตรงนู้นซูมแล้วแต่ว่าได้แค่นี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ไม่ได้เดินลงไปนะจ๊ะ นู่นไกลๆนู่นเลย สวยมาก สวยจริงๆ อยากเก็บบรรยากาศอย่างนี้ไว้ตลอดเลยจ้ะทุกคน เป็นอะไรที่สวยงามมากๆ เสียงรถแต่ว่าเสียงรถจะดังหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋า บรรยากาศดีมากจ้ะ ไปแล้วจ้ะทุกคนจ๋าคือเอ่อ <laughs> เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋าแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า